จุดอื่นๆนอกจากนี้ไม่ต้องเสียเงินนะครับเดินเที่ยวชมได้เข้าไปชมได้นะครับ
สวัสดีค่ะ
จะมีเหมือนจำลอง
สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี อะไรจะกินน้ำติลูก
ขอแนะนำให้ท่านไปดูช้างน้อยเกิดใหม่หกเดือนน่ารักมากนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาอันนี้
ตอนนี้อยู่กันสองแม่ลูกนะครับ
งอยดะทีก่อนงา สายยางไหมคน
คุณแม่จันทิพย์แล้วก็คุณน้องเกิดใหม่หกเดือนบุญรัก
อ่ะ อ่ะ
แล้วก็มีบุญหลายอยู่ด้วยนะครับช้างหอชมวิวนะครับ
เอาน้ำมา กินบ่
ช้างน้อยเกิดใหม่หกเดือนนะครับเที่ยวไปชมได้เลยนะครับ
โอ้ ยกินมันความพยายามนะจ่อย
เดินไปหน่อยเดียวนะครับด้านทิศใต้ หอคอยนะครับ
สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่เอฟซี
มีโรงช้าง อยู่ไกล
นะคะ
มีช้างฝูง
สวัสดีวันปีใหม่
อยากจะขึ้นหอคอยก็ไม่ต้องเสียเงินนะครับกดลิฟต์โดยสารขึ้นไปเลยนะครับ
ทำลูกจ่อยทำ สวัสดีค่ะ
ไปดูหมู่บ้านช้างจากมุมสูงนะครับ
ไปแล้วอ่ะจ่อยไปแล้ว
โดยรอบเลย ท่านจะสามารถมองเห็น
จ่อยมันไปแล้ว มันไม่สนใจใครเลย
โครงการอยู่ฝั่งทิศใต้
ไปหากินหญ้าอย่างเดียวเลย
โครงการ
ไม่สนใจน้องด้วย
จังหวัดสุรินทร์
<laughs> มาเด้ออย่าไปนะ ห้ามไปนะ
จากองค์การสวนสัตว์จังหวัดนครราชสีมา
ไม่สนใจน้องเลยจ้ะ
ดูแลช้างถึงสองร้อยเชือกนะครับฝั่งทิศใต้นู่นเลยนะครับ
อืม ไปแล้วไปแล้วจะไปหากินหญ้าไม่สนใจใครเลย
ตรงที่ มีช้างอยู่เพียงแค่หนึ่งร้อยเชือกนะครับ
คุณตาเรียกแล้วคุณตาบอกมา คุณตาบอก
โครงการโลกเกาะช้าง
เออโอ้ย
ครับไปดูช้างน้อยเกิดใหม่นะครับช้างหอคอย
ผมจะไปเลาะหน่อยจุนตาก็ไม่ให้ไปอ่ะบอกแม่ที่บอกแม่แม่ครับผมจะไปเที่ยวจุนตาไม่ให้ผมไปครับแม่
แค่หกเดือนนะครับช้างน้อยเกิดใหม่หกเดือนนะครับ
จุนตาไม่ให้ผมไปเลยจ้าแม่ครับ ผมจะไปเที่ยวครับ อืมผมจะไปเที่ยวจุนตาไม่ให้ไปเลยไอ้ตัวเล็กสงสัยพี่พี่เขาคุยอะไรกับกับแม่ มีอะไรกันเปล่าขอหนูคุยด้วยหน่อย <laughs> เอ้ยมีอะไรกันเปล่าขอหนูคุยด้วยหน่อย สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ เหลืออีกไม่กี่วันแล้ว เหลืออีกแค่สองวันนะคะ เหลือแค่สองวันก็จะถึงวันที่ห้าแล้วนะคะ วันที่ห้ามกรานะคะ สำหรับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ท่านใดอยากจัดโต๊ะจีนนะคะ โต๊ะจีนผลไม้ให้แม่จันให้น้องจ่อยนะคะ อยากที่จะมอบพวงมาลัยสำหรับวันเกิดครบรอบสามสิบสองปีของแม่จันแล้วก็หกขวบของน้องจ้อยนะคะ ก็ แจ้งนะคะ แม่นางได้เนาะที่เพจ Facebook พลายบุญหลายจ่อยนะคะ หรือไม่ก็ ไอ ดี ไลน์ นะคะ บี เอ เค เจ โอ ไอ ห้าห้าห้า นะคะ บักจ่อยตองห้านะคะ สะดวกช่องทางไหนแจ้งได้เลยนะคะ สำหรับ อ่าพวงมาลัยนะคะที่มาล่วงหน้าแล้วนะคะ ก็จะมีคุณแม่ลลดาจอห์นสันนะคะ หนึ่งพัน คะแนนนะคะ ให้กับน้องจอย น้องจอยต้องย้ายมาผูกฝั่งนี้นะ เพราะว่าพี่เมย์เขาจะกลับมานี่
มาถ่ายรูปได้ครับมาถ่ายรูปครับนางม่วงถ่ายรูปตรวจท้องได้จ้า
เออ พี่เมย์จะกลับมานี่ น้องจอยต้องมาผูกฝั่งนี้นะคะ ให้อ่าตรงคุณยาย เพราะว่าคุณยายไม่อยู่ เออ
มาถ่ายรูปกับตัวเล็ก
แล้วก็ คุณพ่อปัญญานะคะ ให้แม่จันทิพย์ หนึ่งพัน คะแนนนะคะสำหรับพวงมาลัย แล้วก็น้องจ่อยนะคะ สองพัน คะแนนนะคะ แล้วก็มีคุณแม่ออนขอนแก่นนะคะ พวงมาลัยวันเกิดให้น้องจ่อยนะคะ หนึ่งพัน คะแนนนะคะ กราบขอบพระคุณทั้งสามท่านมากๆเลยนะคะสำหรับพวงมาลัยนะคะ ล่วงหน้าให้กับคุณแม่แล้วก็คุณลูกนะคะ ฉลองครบรอบ วันเกิดนะคะ ให้กับ แม่จันน้องจ่อยเนาะ อายกสูงให้ยกให้แม่ดูหน่อยสาวยกสูง สูงสูง อุ้ยไหนเหลือน่ารักมากเลยจุบุจุบิฝั่งนั้นหายไปไม่รู้หายไปไหนโอ้ยดูทำดูทำสวัสดีครับสวัสดีครับแม่แม่ครับผมบุญรักน้อยครับ วันนี้จุนตาพาไปเที่ยวที่ลานจะแดงด้วยครับ <laughs> จุนตาพาเด็กน้อยไป เดินไปถึงลานจะแดงด้วยครับผม
มาถ่ายรูปได้จ้ามาถ่ายรูปได้ไปจับตัวเล็กได้ แม่ลูกอ่อนใจดี
โอ้ย พอเบิร์ตถ่ายมาให้ดูเดินป๋อเลยค่ะเฮ้ยไม่กลัวอะไรเลย ดูตามเราทำพี่จ่อยก็อยู่ตรงนี้นะคะไม่ได้อยู่ไกลกันนะแม่แม่เนาะ จะให้อยู่ตรงนี้ ให้อยู่ตรงนี้อยู่ไม่ได้แม่แม่ เพราะว่ากลัวพี่จ่อย แกล้งน้อง <laughs> กลัวพี่จ่อยแกล้งน้องใดๆ เออ กลัวพี่จ่อยแกล้งน้องค่ะก็เลย ให้ กลับ
หาป้อนก็ได้เลยจ้าป้อนแล้วก็ถ่ายรูปจ้า
กลับมาดู เขาร้องอ้อนแม่เขาเกลียดที่สุดเลย <laughs> ร้องอ้อนแม่เกลียดที่สุดเลยจ่อย
หาป้อนถ่ายรูปได้จ้า
ร้องอ้อนแม่อ้อนน้อง อยากแป๊บหนึ่งนะแม่แม่เด้อ อืม
จับได้ถ่ายรูปได้นะครับตามสบาย
สวัสดีนะคะสวัสดีแม่แม่นะจ๊ะสวัสดีทุกคนค่ะ
หาเสื้อหาปะที่ไอ้แกบอกแตะถึงอีก เต้กันเนาะ โอ้
นี่ไง
อาตะกร้าละห้าสิบบาทจ้า
ฟังนะ
สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ
อันนี้ก็ได้ใช่ไหมครับ
อันนี้พี่พี่อันพี่ค่ะ
ขึ้นไปที่หอคอยด้วยลิฟต์โดยสารได้นะครับ ขึ้นลงใช้ลิฟต์โดยสารจะเป็นการสะดวกสำหรับท่านนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ท่านนี้ มีเด็กมาด้วยต้องอุ้มเดินลง
ดูค่ะดูมือน้อย
ระวัง
มายืนถ่ายเลยนะครับมายืนถ่ายได้จ้า
ๆมือน้อยๆดูค่ะ
ให้ลิฟต์โดยสารสะดวก
นี่ตะกร้าเท่าไหร่
ตะกร้าละห้าสิบจ้า
หรืออยากออกกำลังกายก็ตามแต่ท่าน จะสะดวกนะครับนักท่องเที่ยวไปดูช้างน้อยเกิดใหม่อยู่ตรง
แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวเอากล้วยให้ตัวเล็กตัวเล็กกินกล้วยปอกเปลือกนะคะ
ข้างหอคอยฝั่งทิศใต้
ตัวได้กินกล้วยเหรอ
นะครับ
จ้าแล้วก็ปอกเปลือกให้น้องด้วยค่ะ
น้องเกิดใหม่เพียงหกเดือนนะครับกำลังน่ารักเลยนะครับ
อืมแล้วกินปอกเปลือกเหรอ
กินกล้วยต้องปอกเปลือกค่ะ เพราะว่าฟันเขายังเคี้ยวเปลือกกล้วยไม่ได้เปลือกกล้วยมันยังเหนียวอยู่
น้องไงเขายังหกเดือนเองที่ไปปอกเปลือกให้น้องไง
นักท่องเที่ยวที่เพิ่งจะเดินทางมาถึงก็สามารถที่จะ
ใช่
ถือไว้ไอ้มันเอาไปไหนอ่ะ
ติดต่อเจ้าหน้าที่หน้าจุดขายบัตรเข้าชมโครงการด้านหลังช้างสามเสียน
เดี๋ยวเดี๋ยวให้คน ให้ก่อนเลยไปที่หลัง
เขาห่วงลูกเขาไหมเนี่ย
เป็นประตูเข้า
ไม่ค่ะ
เนาะ
เอเปิลเวิร์นะครับผู้ใหญ่ห้าสิบบาท เด็กยี่สิบบาท
หนึ่งสองสามสี่เอากี่ตะกร้าคะ
นักท่องเที่ยวต่างชาติสองร้อยบาทหนึ่งร้อยบาท
ช้างน้อย
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่งร้อยบาทนะครับ
น้อง
หก
ผู้สูงอายุแสดงบัตร
ชื่ออะไร
เก้า
ประจำตัวประชาชน
น้องบุญรักค่ะ
บุญรักอืม
จะรับ เข้าฟรีทันทีนะครับ ผู้พิการแสดงบัตรประจำตัวผู้
ใช่ค่ะ
ใครจะนั่งง่วงถ่ายรูปก็นั่งได้นะครับนั่งง่วง
ปกครอง กับเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่ก็จะบันทึกข้อมูลว่า
น้องทำงานค่ะ
หนึ่งสองสามนะครับไม่ได้ไม่ได้พิการไปเพื่ออะไรนะครับเพียงแค่
เอากล้วยกล้วยนะครับบอกบอกกล้วยนะครับบอกกล้วยด้วย
ยืนยันว่า ผมจริง
บอกแล้วบอกแล้ว
จ้า
จริงนะครับ
บอกแล้ว เอา
จะได้อนุญาตให้เข้าชม
บอกกล้วยครับให้ประจำเลย
ได้ ความพร้อมที่มาด้วยกันนะครับไปดูช้างน้อยเกิดใหม่อยู่ข้างหอคอย น้องเพียงหกเดือนน่ารักมากนะครับ กำลังซุกซน นักท่องเที่ยวขึ้นไปที่ หอคอยด้วยลิฟต์โดยสารได้เลยนะครับมีลิฟต์โดยสารพาขึ้นนะครับ ตอนลงก็กดลิฟต์
สวัสดีนะคะไม่คิดว่าน้องเชื่อจะเยอะขนาดนี้เออ
ขึ้นไปรับแล้วลงมากับลิฟต์ได้เลยนะครับหรือบางท่านอาจจะออกกำลังกายด้วยการเดิน
มาเรื่อยๆนะคะ
เดินจากชั้นห้าลงมาช่วยนับขั้นบันไดให้ด้วยนะครับได้กี่ขั้น
ตะกร้าเท่าไหร่
ตะกร้าห้าสิบฝั่งนี้เลยค่ะ
เดี๋ยวตกขึ้นวันนี้นับได้
ห้าสิบบาท
จ้า
ไม่เท่าไหร่
ฝั่งนี้เลยเลยจ้า
อ่ะเดี๋ยวเราไปให้ลูกช้างกินลูก
ขั้นบันไดนะครับ
เอาฝั่งนี้ค่ะ
จากชั้นหนึ่งถึงชั้นห้านะครับ
เอาถือก่อนเปา
หอคอยนะครับไปดูหอบัญชา
เอาตะกร้าไหนกันท่านนี้
ไปดูวิวทิวทัศน์ลงมาถ่ายรูปที่สนามหญ้า
ตะกร้านี้ใช่ค่ะ
เอาจ่ายแล้วบอก
สวยสวยนะครับ ถ่ายรูปที่ช่องบนหอคอยก็สวย
ไม่เอาไปไปให้อาหารมันลูก
แต่
ไหนตะกร้านี้เนาะ
ขณะนี้กำลัง
โอเค
จับได้นะครับจับได้จับได้ถ่ายรูปได้นั่งง่วงได้ครับใครจะนั่งง่วงถ่ายรูปก็นั่งได้นะครับแม่เขา
ไปดูตัวน้อยไหม
นั่งง่วงคนละห้าสิบบาทจ้า
จับตัวน้อยเขาทอนให้ยัง
ยังค่ะ
ถ่ายได้
อยากจับตัวน้อย
ถ่ายได้
อย่าไปจับ มานี่
จับได้กอดได้สัมผัสได้ถ่ายรูปกับแม่ก็ได้นะครับยืนข้างๆถ่ายเลย
ว่านี่ไงแม่ช้าง ปูนะแม่ช้าง
แล้วไม่ออกมา
แม่ช้าง
มันยังกินนมอยู่มันยังกินนม
แป๊บนึงนะคะ
ดู
ตัวเล็กปอกเปลือกกล้วยให้น้องด้วยนะคะ
อ่ะน้องปาน
มาแล้วมาแล้ว
ตัวน้อย ตัวน้อยมาแล้วตัวน้อยมันกิน ไอ้แก้วมันกินตัวน้อยไม่ตา
ไม่ไม่หรอกครับมัน
เดี๋ยวยังไงนะคะ นักท่องเที่ยวเยอะมากเดี๋ยวแม่นางขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนถ้า ถ้าไลฟ์ต่อคิดว่าคงไม่มีขอบคุณค่ะไม่มีเวลาคุยกับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แน่เลยนะคะสำหรับใครนะคะ อยากจัดโต๊ะจีนวันเกิดให้แม่จันน้องจอย อยากมอบอ่าพวงมาลัยนะคะ ให้กับเด็กๆนะคะ อ่าติดต่อที่เพจ Facebook พายบุญหลายจอย หรือไม่ก็ ไอ ดี Line นะคะ บี เอ เค เจ โอ ไอ ห้าห้า นะคะ สะดวกช่องทางไหนแจ้งได้เลยนะคะเดี๋ยวยังไงขออนุญาตลงไลฟ์ก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
เรียนแค่แบงค์ยี่สิบขึ้นเป็นรอที่เกินที่อยาก ช้า เดี๋ยวช้างจะไปรับนะครับ